ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสทอโต้นะครับ วันนี้นะเรามีรถกระบะนะครับ เข้ามานะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้เลือกชมกันเต็มที่เลยนะ ผมบอกเลยว่าถึงบริษัทเราเปิดใหม่นะ แต่รถเรามีเยอะมากนะ Stock สี่ร้อย คันผมบอกเลยนะครับ ยังไงก็ต้องฝากช่องทอโต้สเตชันเอ้ยทอโต้ไว้ด้วยนะครับฝากช่องทอโต้ไว้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้โปรโมชั่นเยอะนะครับ บริษัทเปิดใหม่นะครับเรื่องจัดไฟแนนซ์นะครับ เรื่องส่งรถบริการทุกอย่างนะครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ หก เดือนนะครับ ใครสนใจรถรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาใจสายกระบะก่อน นะครับรถทุกคันนะครับ ต้องบอกว่าคัดเกรดคุณภาพมาแล้วนะครับรถสวยหมดเลยนะครับ ด้านหลังของผมนะครับมี สี่ คันนะ วันนี้มี สี่ คันนะครับ เดี๋ยวเริ่มที่คันแรกเนาะคันแรกนะครับคันนี้ นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็น D-Max Highlander เกียร์ manual หก speed นะครับตัวรถเป็นสีดำเงานะครับ สีเดิมทั้งคันนะตัวรถปี สิบเก้า นะครับเลขไมล์สามหมื่นห้าพัน กิโล นะครับเลขไมล์สามหมื่นห้าพัน กิโลนะคันนี้นะเปิดขายแบบราคาแล้วตกใจเลยนะ คันนี้ราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทได้รถปี สิบเก้า นะครับไมล์สามหมื่นห้าพัน เกียร์ manual นะครับรถสวยๆเลยนะ แล้วก็ประกันเครื่องเกียร์ไปเลย หก เดือนนะครับใครที่ออกรถกับเราตอนนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับคุ้มมากๆเลยนะนะครับคันนี้โดยรวมนะต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เต็มร้อยเลยรถน้องๆป้ายแดงเลยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เนาะมี daytime running light ตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้า เป็นโครเมียมนะครับ มีการตกแต่งเป็นตัวไทเทเนียมมานิดนึงนะ ถ้าใครไม่ชอบเดี๋ยวเปลี่ยนของเดิมใส่คืนไปให้ นะครับนะไฟหน้าไฟตัดหมอกทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย ชุดกันชนก็เดิมๆนะครับ แนบสนิท นะครับ ตัวนี้เป็น สี่ ประตู Highlander นะครับ ลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นั่นเอง นะครับ ชุดกันชนนะครับ body part ด้านหน้านะครับ ชิดๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้สีเดิมเลยนะ กันชนชิดนะครับ รถไม่เคยแกะ นะครับ คันนี้ก็ยางนะ เบิกใหม่นะ เป็นปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ เป็นก้านทีๆแบบนี้นะครับ ยางเป็นของ Nexen นะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด ดอกทุ่มๆนะครับ ใช้ใช้งานได้อีกยาวนะครับ คุ้มแน่นอนสำหรับคันนี้ ชุดช่วงล่างก็เดิมๆหมดเลยนะ พวกโช้คอัพคอยล์สปริงอะไรต่างๆนะครับ นะพอมาดูด้านข้างนะโลโก้ Highlander อยู่ครบนะครับ นะสันเสรินนี่เดิมหมดเลยนะครับ มีกันรอยมือเปิดโครเมียมนะครับ ประตูเดิมทุกบานนะครับ แล้วก็กระจกอีซูซุแท้หมดเลยนะครับคันนี้ นะครับ รถสวยๆนะ เป็น สี่ ประตู Highlander ผมบอกเลยว่า ลูกค้าถามเข้ามาเยอะว่ามีไหมมีไหมนะ คือเอาลงไม่ทันจริงๆนะ ตอนนี้รถมีแบบเยอะมากนะครับทั้ง Ford Ranger นะครับ Isuzu D-Max Nissan Navara Toyota Revo นะครับ ตัวสูงตัวเตี้ยมีหมดนะครับ เดี๋ยวชมภายในกันนิดนึงรถปี สิบเก้า นะว่าสวยขนาดไหนนะครับ ภายในต้องบอกว่าเป็นโทนสีดำหมดเลยนะครับ เบาะเป็นสีดำนะครับ เป็นเบาะผ้า standard มาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดเนาะสวยๆ ใสๆนะครับพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายนะครับนะหน้าจอก็เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี อะไรได้ต่างๆนะคันนี้ไมล์สามแสนห้าไอ้สามหมื่นห้านะไมล์สามหมื่นห้าเนาะแอร์เป็นระบบ manual นะครับสำหรับ D-Max คันนี้นะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เพจทอโต้ได้เลยนะครับ คันแรกนะครับเป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Highlander นะครับเป็นตัว Blue Power นั่นเองนะไมล์สามหมื่นคันนี้ราคา ห้าเจ็ดศูนย์ นะ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ คันถัดมานะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ คือคันนี้ต้องบอกก่อนว่าใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายวัยรุ่นวัยชรานะเพราะว่าคันนี้เป็น Revo นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ Entry นะครับ เป็นตัว standard ของตัวสูงที่เป็น Smart Cab Prerunner นะครับ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ผมแจ้งก่อนคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติสีเทาดำประวัติศูนย์รถยังมีwarranty ศูนย์อยู่นะครับคันนี้นะนะครับสามปีแสนโลเนาะคันนี้เพิ่งปียี่สิบเอ็ดนะปีนี้ปียี่สิบสามนะใช้ได้อีกนะนะคันนี้เลขไมล์หนึ่งหมื่นเก้าพันกิโลนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันกิโลนะครับกับราคาหกแสนสามหมื่นบาท ไม่ใช่สี่หกแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ลดราคาอีกแล้วหกสามเก้านะคันนี้หกสามเก้าเลขไมล์หมื่นเก้านะครับ เป็นตัวสูงเขาเรียกว่าตัว Smart Cab Prerunner นั่นเองนะของตัว Revo นะ หรือบางท่านก็เรียกเป็นหน้าหมูป่านะครับ เพราะว่ามันจะ minor change หมดเลยนะครับ ทั้งกระจังทั้งไฟหน้าแล้วก็ตัว body part ทุกอย่างนะครับ รถเดิมนะครับ การันตีคุณภาพเลยนะ รถสวยๆ ใหม่ๆ คันนี้ก็เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ล้อแม็กเป็นสีน้ำตาลนะครับ คันนี้ได้ยางโยโกฮาม่านะครับ ยางโยโกฮาม่าปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ดอกเหลือๆทุ่มๆ แล้วตัวรถเป็นสีเทาดำเนาะ คันนี้สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็เป็นตัวปรับพับไฟฟ้าเนาะ มีโครเมียม มีอะไรต่างๆ ครบถ้วนนะครับ มีกันสาดมีฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวให้ตากล้องดูข้างในเนาะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นรุ่น Smart Cab Prerunner นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ หน้าจอก็ถูก minor change ไปแล้วนะตัวนี้นะครับ หน้าจอมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ Android Bluetooth Apple CarPlay ได้เหมือนเดิมนะ เพราะว่ามีที่เสียบอยู่ตรงนี้นะครับ คันนี้ไมล์หมื่นเก้านะครับ ไมล์หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลนะครับ เลขกำลังสวยเลย หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ เกียร์ออโต้นะ หก สปีดนะครับ มีโหมด Eco Mode และ Power Mode นะครับ ก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือก สอง โหมดนะครับ ส่วนพวงมาลัยเป็น Full Multi Function นะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ พวงมาลัยก็ Minor Change ใหม่เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็น cab เปิดได้นะครับ ตัวนี้เป็น cab เปิดได้นะเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ รถสวยๆนะครับ ซอกประตูซอกประตูเดิมหมดนะครับ แคปก็เปิดได้นะครับ เก็บของได้เพราะว่าอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ มีให้ครบถ้วนเลยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ เป็น สองจุดสี่ Entry นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาเพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หกสามเก้า ได้เกียร์ออโต้ไมล์ หมื่นเก้าพัน นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาดูรถได้นะ บริษัทเราตั้งอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะ สุวินทวงศ์นะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นั่นเองนะครับ นี่ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยนะครับ จุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับ เป็นโครงสร้างหลังคาใหญ่นะครับ ตรงสะพานลอยนะ ถัดจากเทคนิคบินมาหนึ่งซอยแค่นั้นเองนะครับ ไปง่ายมาง่ายแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับคันซ้ายมือนะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เป็นเกียร์แมนนวล หก สปีดนะครับ ตัวรถเป็น สี่ ประตู Prerunner นะครับ เป็นเกียร์แมนนวล หก สปีด นะครับ ต้องบอกว่ารถสวยๆเลยเป็นหน้าหล่อหน้า Rocco นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime Running Light นะครับแต่ใครหลายๆท่านเรียกตัวนี้ว่าหน้า Rocco นั่นเองนะครับ เพราะว่าไฟหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์สวยงาม นะครับ รถเนียนๆเลย คันนี้เป็นสีเทาดำอีกเช่นกันนะครับ คันนี้ก็เป็นสีเทาดำ นะครับ ยางปี ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะ ต้องบอกว่าออปชันที่ได้ไปครบๆกันเลยนะคันนี้นะครับ ลูกค้าถามเข้ามาเยอะว่ามีสีเทาดำ Prerunner สี่ประตูไหมผมบอกเลยว่ามีนะครับ มีคันนี้เลยนะครับ กระจกโตโยต้าแท้ทุกบาน ติดฟิล์มมีกันสาดให้ครบถ้วนนะครับภายในนะครับ เป็นโทนสีดำเช่นกันนะครับ เป็นโทนสีดำเป็นเบาะผ้าลวดลายฉลุญี่ปุ่น นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นั่นเองนะครับ เป็นเกียร์แมนนวล หก สปีดนะ เบาะผ้ายังไม่ได้แกะเลยนะคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะ รถปี สิบแปด นะครับสี่ประตู Prerunner เกียร์แมนนวลนะครับ สวยๆเลย นะครับ พวกหน้าจอต่างๆ เป็นทัชสกรีนทั้งหมดนะครับ เป็นทัชสกรีนใส่ ซี ดี ได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้เช่นกันนะครับ ระบบแอร์เป็นแมนนวลนะครับ แอร์เป็นแมนนวล เกียร์ก็เป็นเกียร์แมนนวล หก สปีด นะครับ มีโหมดการขับขี่ สอง โหมดเหมือนกันนะครับสำหรับของค่ายโตโยต้ามี Eco Mode และ Power Mode นะ สวยๆเลยคันนี้เป็น สี่ ประตู Prerunner นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะ อยากหารถรุ่นไหนหรือสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมอยากได้รูปหรืออยากได้คลิปแยกนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่เพจนะครับเรามีแอดมินคอยตอบให้เรื่อยๆเลยนะครับ คันนี้นะราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกสองเก้า นะครับ คันสุดท้ายนะคันถัดมานะครับ เป็นนิสสันนาวาร่า นะครับ ตัวนี้เป็นนิสสันนาวาร่าตัวท็อปนะ เป็นตัวท็อปนะเป็น สองจุดห้า อี แอล นะครับ ไม่ใช่ E นะ เป็น สองจุดห้า อี แอล Black Edition ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้อีกแล้วนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคา ห้าแสนแแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะรถเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน ต้นๆนะกัน หนึ่งแสน ต้นๆนะเพิ่งเข้ามาเป็น สี่ ประตู Black Edition เกียร์ออโต้นะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นสีขาวมุกนะครับและสติกเกอร์ดำเป็นรุ่นพิเศษ และเป็นตัว อี แอล ด้วยนะครับออปชั่นจัดว่าหนักมากตัวนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ daytime ทุกอย่างมีครบนะครับไฟลงไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกให้หมดนะครับอยู่ที่ว่าจะเปิดไม่เปิดนั้นแล้วแต่คนขับเลยนะครับคันนี้ล้อแม็กก็เป็นโทนสีดำนะครับรัดด้วยยางโตโยของญี่ปุ่นนะครับสวยๆเนียนๆเป็นดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดำนะครับมีโป่งล้อ wide body มาจากศูนย์นะครับสวยๆเนียนๆแล้วก็ <coughs> ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับมีไฟเป็นไฟ แอล อี ดี อยู่ในนี้นะครับและตัดกับสีส้มนะครับมีกล้องอยู่หน้านี้นะมีกล้องอยู่ด้านล่างนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะกล้องมันจะขึ้นนะครับภาพมันจะไปขึ้นที่จอตรงกลางนะครับแล้วก็มีกันลมมาให้นะครับกันเสียงเนาะนะครับสติกเกอร์นาวาร่าหล่อๆครบๆเลยนะครับคันนี้ภายในเป็นโทนสีดำเช่นกันนะว่าแต่ว่ามันสลับกับสีแดงนะครับเป็นเบาะหนังนะครับได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed เช่นกันสามารถปรับเป็นเกียร์ Tiptronic ได้นะครับก็คือปรับบวกลบได้เลยนะครับใช้งานง่ายมากๆนะครับสำหรับคันนี้พวงมาลัยเป็น full multifunction เป็นรถกระบะที่มี cruise control นะครับสำหรับนาวาร่าตัว อี แอล นะฝั่งนี้เป็น cruise control นะครับฝั่งนี้เป็น multifunction ฝั่งซ้ายเนาะนี่เลขไมล์หนึ่งแสนสามพันนะครับได้กระบะนาวาร่า สองจุดห้า อี แอล นะครับ Black Edition ปุ่ม Push Start กุญแจ Smart Keyless หน้าจอ touch screen นะครับเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี Air Auto เกียร์ Auto ได้ไปครบมากคันนี้นะครับนะเดี๋ยวก็วันนี้เอาสี่คันเท่านี้ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดต Stock รถเก๋งกันอีกทีนึงนะครับวันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับมีรถกระบะให้เลือกหลายแบรนด์เลยนะเดี๋ยวผมไล่ราคาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไล่ราคาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเผื่อลูกค้าจำไม่ได้นะครับนะคันแรกนะครับคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Z เกียร์ manual หก speed นะครับราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะห้าเจ็ดศูนย์นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับจำไม่ดีนะครับคันนี้นะครับ Revo ปี ยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคา หกสามเก้า ไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับเป็น Prerunner สี่ประตูเกียร์ manual หก speed นะเลขไมล์แสนหกนะเลขไมล์แสนหกรถปี สิบแปดนะครับราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะหกสองเก้านะครับคันนี้และส่วนคันสุดท้ายนะตรงนี้นะนิสสันนาวาร่า สองจุดห้า อี แอล นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับรถปี สองพันสิบเก้า ราคา ห้าแสนแแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์แสนต้นๆนะครับใครสนใจคันไหนก็โทรเข้ามานะครับตามเบอร์ที่เขาขึ้นโชว์ด้านล่างนะครับหรือจะเข้ามาดูรถได้ที่บริษัททอโต้นั่นเอง นะครับวันนี้นะครับผมต้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจบริษัท นะครับถ้ามาไม่ถูกก็โทรเข้ามานะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับมีน้องๆ คอยตอบนะครับคอยต้อนรับลูกค้าอย่างดีนะครับวันนี้ผมเนสทอโต้นะครับอยู่ที่บริษัททอโต้นั่นเอง Update Stock รถกระบะกันไปนะครับใครสนใจคันไหนก็ติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ